สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมิสเตอร์โดม ช่องกระต่ายพฤษภา ที่รวบรวมเกี่ยวกับสาระไอทีและเทคโนโลยี จะมีคลิปแนะนำเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านต่างๆ การหาเงินออนไลน์ การสร้างตัวตน การทำ YouTube และการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ และแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ สำหรับคลิปนี้จะกล่าวถึงวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อลูกค้ายกเลิกสินค้าในร้านค้า lazada ของเรานะครับ ในกรณีที่เราได้กดรับสินค้า และกดพร้อมที่จะส่งสินค้าไปแล้วนั้น หากเราจะกดยกเลิกไปดื้อๆนั้น แน่นอนว่าเราจะต้องเสียคะแนนร้านค้าแน่นอน ซึ่งผลกระทบหากร้านค้าเราเสียคะแนนไปเยอะๆนั้น ไว้ค่อยกล่าวในโอกาสต่อไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ กรณีนี้เป็นเหตุการณ์ที่ลูกค้าได้ทักแชทมาบอกยกเลิกสินค้าจริงๆในร้าน และเกิดขึ้นหลังจากทางร้านได้กดรับ และกดพร้อมส่งไปแล้วด้วย จากแชททั้งหมดในหน้าต่างนี้นะครับ ลูกค้าจะยกเลิกสินค้า แต่ว่าเราได้กดรับไปแล้วลูกค้าเลยยกเลิกไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ศูนย์ความช่วยเหลือนะครับ ไปคลิกต่อตรงที่แชทกับเรานะครับ ซึ่งจะเป็น Dialog Box ของแอป lazada นะครับ เขาจะให้เราทำการยกเลิกตรงส่วนนี้นะครับ คลิกที่ยกเลิกคำสั่งซื้อนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วจะเข้ามาในส่วนของ เอ ที เอ นะครับ หรือว่าเป็นบอทเป็นกล่องข้อความของ lazada นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกไปที่ให้ เอ ที เอ ช่วยยกเลิกสินค้านะครับ แล้วก็เลือกสินค้าของเราที่เราต้องการยกเลิกนะครับ ก็คือในที่นี้ก็เป็นกล้องนะครับ เป็นกล้อง Keylead เค แปดสิบ นะครับ ให้ไปคลิกที่ยืนยันนะครับ หลังจากนั้น เอ ที เอ ก็จะถามเราว่าพัสดุของเราอยู่ที่ขนส่งแล้วหรือว่าอยู่กับเรานะครับ ให้ตอบไปตามความเป็นจริงนะครับ ก็ตอบเหตุผลไปนะครับว่าเหตุผลอะไรนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนใจนะครับ หลังจากนั้นเราก็อ่านให้เข้าใจเลยนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง ก็คือให้ยกเลิกด้วยสินค้าด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าส่งคำร้องให้ทาง lazada ยกเลิกให้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะส่งคำร้องให้ทาง lazada เป็นคนยกเลิกให้นะครับ เมื่ออ่านรายละเอียดเข้าใจดีแล้ว ก็คลิกที่ปุ่มยืนยันขอยกเลิกคำสั่งซื้อนะครับ จากนั้นก็เข้ามาสู่หน้าต่างในการอัปโหลดหลักฐาน เกี่ยวกับการสนทนาของเราและลูกค้าทางช่องแชทนะครับ ก็ให้เราแนบไฟล์รูปภาพให้เราแคปส่งไปยังโปรแกรม lazada นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้แคปของโปรแกรม ไลน์ นะครับ ง่ายดี โดยการที่เราเลือก ไลน์ ช่องแชทของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลือกสกรีนนะครับ หน้าจอ ในส่วนที่เราต้องการจะแคป แล้วก็กดปุ่มนะครับเครื่องหมายถูก รูปก็จะเข้ามาอยู่ในแชทนะครับ คราวนี้เป็นรูปที่สองเลือกรูปที่สอง เลือกส่วนนะครับดูรายละเอียด แล้วก็คลิกปุ่มกรีนนะครับ ก็เลือกพื้นที่ที่ต้องการนะครับเป็นรูปที่สอง จากนั้นเราก็บันทึกนะครับบันทึกเป็นไฟล์ ตั้งชื่อให้เราเข้าใจง่ายครับเดี๋ยวเข้ามาหาเจอนะครับ ทั้งสองรูปนะครับ บันทึกไว้ในไฟล์ในโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่ง จากนั้นก็มาคลิกที่รูปบวกนะครับเพื่อที่จะแนบรูปเข้าไป ทั้งสองรูป นะครับ แนบเข้าไปทั้งสองรูป เสร็จแล้วก็ ใส่ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับอาจจะเป็นเหตุผล บอกทาง lazada ว่าการที่เรายกเลิกครั้งนี้ เนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ พิมพ์ไปด้วยข้อความที่เราอยากจะบอกกับทาง lazada นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มยืนยันนะครับ ทาง lazada ก็จะตอบกลับเข้ามานี่คือเป็นบอทอัตโนมัตินะครับ ตอบกลับเข้ามาว่าเราได้รับคำร้องของท่านแล้ว ร้านค้าสามารถตรวจสอบสถานะคำร้องนี้ได้โดยคลิกที่นี่นะครับโดยใช้ระยะเวลาดำเนินการ เป็นเวลาสองวันทำการแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับจากนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าต่างของ รายละเอียดคำร้องนะครับซึ่งจะมี สองข้อที่เราได้เรียกร้องไปนะครับที่เราได้ทำไปตะกี้นะครับจากนั้นเราก็ตรวจสอบนะครับหมายเลขคำร้องแล้วก็หมายเลขคำสั่งซื้อว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็คือที่ลงท้ายด้วยหมายเลขสองหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเรารออีเมลของ ทาง lazada นะครับไม่รู้ว่าเขาจะส่งมาตอนไหนนะครับเพราะว่าเขาจะใช้เวลาตรวจสอบใน ในเวลา หนึ่งถึงสอง วันนะครับในที่นี้อีเมลผมได้รับการตอบกลับมาแล้วนะครับ ทาง lazada แจ้งบอกมาว่า รบกวนส่งรูปภาพหน้าจอแชทให้กับเจ้าหน้าที่อีกครั้งโดยเป็นหน้าจอที่เป็นข้อมูลของลูกค้าที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ ใส่หรือว่าไม่ได้แคปสกรีนให้เห็นข้อมูลด้านค้าส่วนของเราที่เป็นทางขวามือก็คงต้องไปส่งใหม่นะครับ ก็ไปส่งใหม่อีกครั้งนึงนะครับเปิดไปที่ช่องแชทเดิมนะครับแล้วก็ เข้าไปสกรีนใหม่ นั่นไงครับข้อความส่วนของขวามือทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็สกรีนใหม่ผ่านทางแชทเหมือนเดิมนะครับเพื่อความสะดวกและก็ง่ายรวดเร็วนะครับ สกรีนใหม่ทีนี้คราวนี้ก็คือสกรีนให้ครอบคลุมไปถึงด้านขวามือนะครับชื่อร้านแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็จะสกรีนให้เต็มไปเลยครับให้ครบไปเลย นั้นก็คลิกที่เครื่องหมายถูก เป็นรูปที่หนึ่งนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันคลิกที่ครบสกรีนนะครับ คลิกเลือกในส่วนที่สองให้ครอบคลุมในส่วนที่ต้องการนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก เป็นการแคปรูปภาพส่งเข้าไปในช่องแชทไลน์นะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับบันทึก ตั้งชื่อเป็นรูป ตั้งชื่อรูป อาจจะเป็นชื่อเดิมหรือว่าชื่ออื่นเพื่อให้เราจำจดจำได้ง่าย ๆนะครับ จากนั้นก็กลับไปที่ส่วนของอีเมลนะครับ เพื่อที่จะตอบกลับอีเมลของ lazada นะครับ ในส่วนนี้เราก็แนบรูปทั้งสองเข้าไปใหม่นะครับ แทรกเข้าไปได้เลยนะครับ รูปทั้งสองรูป แทรกรูปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็แทรกอีกรูปหนึ่ง เป็นรูปที่สอง เมื่อเราแทรกไปเรียบร้อยนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มส่งอีเมลของด้านขวามือนะครับ เมื่อเราส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็รออีเมลของ lazada อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเราไปตรวจสอบที่ในหน้าต่างของคำร้องนะครับ ตอนนี้มีอีเมล lazada ตอบกลับมานะครับ เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการคำสั่งซื้อเลขที่เท่านั้นเท่านั้นนะครับ ให้กับทางร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาดูที่รายละเอียดคำร้อง เราก็จะเห็นว่าสถานะคำร้องนั้นถูกปิดนะครับ คำร้องของท่านได้ถูกปิดแล้ว หมายถึงว่าขึ้นสีเขียวด้วย นั่นก็คือสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปดูในรายการช่องของสินค้าที่ต้องจัดส่งนะครับ ปกติมันจะอยู่ แต่ตอนนี้คือเข้ามาอยู่ในส่วนของยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมายถึงว่านั่นก็คือสินค้าของเราได้ถูกยกเลิกด้วย lazada เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้เราไม่เสียคะแนนด้วยนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องกระต่ายพฤษภาไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ทิปและเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับสาระและเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ